วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ารับบริการ ตรวจเช็คซ่อม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน รถจักรยานยนต์ เครื่องจักรกลทางการเกษตร ในโครงการ พัฒนารูปแบบและยกระดับคุณภาพ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคม 2565 นี้ ณ สำนักสงฆ์วัดโนนสมบูรณ์ ตำบลคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 044 699 255 เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี มีตังใส่ ได้งานทำ
อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้าง
สวัสดีค่ะครู่กายการชนกโตนันเด้อค่ะวันนี้ครู่กายก็มีเรื่องเล่าวดีๆมาฝากพี่น้องของเฮาค่ะ ในวันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคมนี้ ทางเทคนิคคูเมืองของเฮาก็สิได้ออกให้บริการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนค่ะ ในพื้นที่อำเภอคูเมืองของเฮา ศูนย์ของเฮาสิจัดตั้งอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดโนนสมบูรณ์ค่ะครู่กายกะขอเชิญชวนให้พี่น้องในตำบลคูเมืองของเฮาและกะพี่น้องที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง มาเข้ารับบริการกันได้หลายเด้อค่ะ
อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะ